สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เจ๊ติ๋มทีวีพูลเผยสมปองขอเงิน 200,000 ติดกระเป๋า กลายเป็นดราม่าสนั่นโซเชียลมาพันธิพาสกุลชัยหรือติ๋มทีวีพูลประกาศตัดสัมพันธ์กับสมปองนครไทยสงฆ์หรืออดีตพระมหาสมปองซึ่งก่อนหน้านี้ที่สมปองสึกจากการเป็นพระและทำงานทั้งเป็นนักร้องรีวิวสินค้าต่างๆรวมถึงการทำรายการกับทีวีพูลและที่สมปองก็ได้พักอาศัยอยู่ที่บ้านของติ๋มทีวีพูลแต่พอมีดราม่าแตกหักที่สมปองก็ถอนตัวออกจากทุกรายการของทีวีพูลทั้งที่ยังติดสัญญาอยู่2 ปีล่าสุดรายการดราม่าวันนี้ดำเนินรายการโดยบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีสอบถามติ๋มทีวีพูลถึงเรื่องดังกล่าวโดยในช่วงหนึ่งของรายการบุ๋มถามว่าตั้งแต่รู้จักกับเขาจนถึงวันนี้หมดเงินกับเขาไปเท่าไหร่ติ๋มตอบว่าเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะว่าเรามีเหลือเฟือเราเต็มใจให้เราคิดว่าเขาทำคุณประโยชน์ให้พระพุทธศาสนานาน30 ปีอยากจะตอบแทนในสิ่งที่เขาทำให้กับพุทธศาสนาบุ๋มถามว่าวันนั้นเขามาอยู่บ้านเขาขอ 200,000 ใช่ไหมติ๋มบอกว่าใช่วันที่มาอยู่บ้าน 2-3 วันเขาบอกว่าเขาอยากมีเงินติดกระเป๋าเขาบอกให้ช่วยรับขวัญหน่อยเขาบอกว่าเราเป็นเหมือนแม่คนที่สองของเขาเราก็รับขวัญเข้าไป 200,000 บาทให้ส่วนตัวไม่เกี่ยวกับเรื่องงานบุ๋มถามว่าหลังจากนั้นมีการเซ็นสัญญาเรื่องการทำงานเหรอติ๋มบอกว่าเรื่องทำงานเป็นเรื่องของเต้ลูกชายเป็นคนเซ็นเพราะไม่ได้ทำงานยกให้ลูกแล้วดันเต้เสริมว่าเรื่องสัญญาทำไว้2 ปีที่1 ล้านบาทคือระยะเวลา4 เดือนตกเดือนละ 250,000 บาทพอเริ่มสัญญาก็ให้ล่วงหน้าก่อนเมื่อถามว่าดูแลเขาขนาดนี้วางแผนกับชีวิตเขายังไงทำไมถึงให้เขาขนาดนี้ติ๋มบอกว่าที่จริงให้กับทุกคนพี่บอกเขาว่าวางแผนชีวิตเขาอยากให้เขาเก็บเงินเพราะเขามีรายได้มากจริงๆมากกว่าดาราเบอร์หนึ่งด้วยซ้ำเขาได้ค่าไลฟ์สดครั้งหนึ่งประมาณ 300,000 ทุกวันครึ่งชั่วโมงได้ 150,000 บาทแต่เขาไม่รู้จักวิธีการใช้เงินบุ๋มถามว่าเคยถามเขาไหมว่าเอาเงินไปใช้อะไรติ๋มบอกว่าถามตลอดแต่เขาไม่ตอบกับคำถามว่าอยากบอกอะไรกับทิดสมปองหลังเขาไลฟ์หลังจากที่พี่ติ๋มแถลงข่าวเจ๊ติ๋มตอบว่าอยากให้เขาตั้งสติคิดเรื่องราวทบทวนให้หมดว่าสิ่งที่เขาทำถูกต้องไหมทุกอย่างมีโอกาสแก้ไขได้ถึงแม้ไม่มีพี่ร่วมในการแนะนำต่อไปพี่เคยบอกเขาว่าถ้าพี่พูดแล้วไม่ฟังพี่จะไลน์ไปหาเขาพี่อธิบายทุกวันก่อนนอนพี่จะไลน์ไปหาเขาว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้างเขาต้องแก้อะไรบ้างกับภาพของเขาพี่ไลน์ยาวไปหาเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนี้จะไม่คุยอีกแล้วจะไม่เขียนหาเขาแล้วเขาตอบว่าครับผมก็ต้องปล่อยเขาไปท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ